อันนานะคะ ข้อที่1 50ลด7ลด7นะอันนา เพิ่ม3เซต0ตอบ
46ค่ะ
46ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป50เพิ่ม2ลด9ลด9อ่ะอันนาเอาใหม่ลด9ลูก เอาใหม่เอา
ลด 9
50 ใหม่ เมื่อกี้50แล้วนะ
50
โอเค เพิ่ม2ค่ะ50แล้วก็เพิ่ม2เพิ่ม2ก่อน แล้วก็ลด9ใส่เพื่อนของ9โอเค เซต0ตอบ
4 3
43ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป50ลด8
ลด8
ใส่ เพื่อนของ8โอเค เพิ่ม2ค่ะ เซต0ตอบ
44ค่ะ
44ถูกต้องค่ะ เก่งมาก